ต้องเป็นนักมีส่วนร่วมมีคุณธรรมจริยธรรมมุ่งมั่นและใฝ่รู้อันนี้สำคัญมาก ทีนี้ ผมพูดถึงเมืองสักเมืองหนึ่งนะคือเมือง เมืองนี้ที่ผมชอบก็เพราะว่า มันอ่านเป็นภาษาอังกฤษว่า ภาษาดัตช์แปลว่า เมืองอัลเมีย ผมเลยชอบไง ธรรมศาสตร์นี่ให้ไปที่รอตเตอร์ดัม เฮก อัมสเตอร์ดัมแล้วอัลเมียนี่ภาษาอังกฤษอ่านอัลเมียนะ คนดัตช์อัลเมีย ผมยกมือไปก่อนเพื่อนเลยเมืองอัลเมีย แต่เวลาไปแล้วเนี่ยมันชอบตรงที่ว่า คือท้องถิ่นที่ผมพูดแต่ต้นว่าท้องถิ่นต้องเป็นของประชาชน ท้องถิ่นต้องร่วมมือกับภาคประชาชนและทุกภาคส่วนเพื่อทำให้มีพลัง แต่เมืองอันเมียเนี่ยเขามองว่าท้องถิ่นเป็นเรื่องของเราเป็นเรื่องของพี่น้องประชาชนทุกคนที่ต้องช่วยกัน ผมว่า concept นี้เมืองไทยเนี่ยมัน มันไม่ถูก มันไม่ถูกเข้าไปในเส้นเลือดของประชาชน แต่ประชาชนก็คิดว่าการมีท้องถิ่นเขาจะได้ประโยชน์ในแง่ขอถูกไหม ขอโน่นขอนี่นายกนี่ตายแน่ถูกชาวบ้านขอให้ทำโน่นทำนี่ นะ งบประมาณที่มีก็กลายเป็นสิ่งที่ชาวบ้านขอมากทำโครงการเพื่อประชาชนซึ่งถือว่าถูกต้องแต่ชาวบ้านก็ต้องคิดว่าส่วนหนึ่ง ประชาชนที่แข็งแรงก็ต้องมาช่วยท้องถิ่นบ้าง ผมว่าเมืองอันเมียมี เมืองอันเมียเนี่ยก็คือประชาคมเขาทั้งหมดเนี่ย เขาช่วยอันเมีย ผมถามนิดเดียว แค่เลี้ยงสุนัขเนี่ยคุณเก็บภาษีสุนัขได้ไหม ผมถามว่าประชาชนเลี้ยงสุนัขเนี่ยเทศบาลต้องช่วยใช่ไหม นี่เรื่องสุนัขเรื่องหมาหมานี่ลองทำให้เป็นเรื่องได้ไหม นี่ผมชอบที่หนองปลือเขาทำมีข้อบัญญัติการเลี้ยงสุนัขแล้วเก็บคนเลี้ยงสุนัขสุนัขตัวต้องจ่ายเท่าไหร่เพราะว่า เทศบาลมาอธิบายได้ว่าการจ่ายภาษีสุนัข ต่างประเทศเขาคิดกันแบบนี้แหละคุณ หนึ่ง เทศบาลจะเอาไป รักษาสุนัขฉีดยามีสัตวแพทย์ในเทศบาลแล้วต้องบริการเขาด้วยเก็บเขาแล้วถูกไหมต้องมีกฎระเบียบการเลี้ยง นะ การฉีดวัคซีนการทำให้รู้สึกว่าได้รับการดูแล วิธีคิดแบบนี้มันจะทำให้การเก็บภาษีก็เกิดประโยชน์กับผู้เลี้ยงถูกไหม เมืองอันเมียเขาทำเรื่องนี้ผมก็ชอบใจมาก เก็บภาษีสุนัข อันที่สองเขาบอกว่าประชาชนคือเจ้าของเมืองนี่นะ นี่ นี่เขาใช้คำว่า people make the city แปลว่า ประชาชนทำให้ เป็นการทำให้ประชาชนต้องร่วมสร้างเมือง คือฝรั่งเนี่ย เขาชอบเรียกว่าเมืองก็เพราะว่าชุมชนคือเมือง แต่ของประเทศเราเมืองคือชุมชน เมืองคือบ้าน ผมถามคุณเถอะใครคือสร้างบ้าน ใครคือคนสร้างบ้าน ใครคือคนสร้างชุมชน ใครคือคนสร้างหมู่บ้านตำบล ถ้าไม่ใช่ประชาชน concept ของอันเมีย หลักของอันเมียก็คือประชาชนต้องร่วมสร้าง เขาจึงแบ่งโซน ผังเมือง บ้านเรามีปัญหาเรื่องผังเมือง เพราะว่าผังเมืองเห็นไหม ตึกถล่มก็มีปัญหาเรื่องผังเมือง และผังเมืองเนี่ยควรจะยุบไปได้แล้ว ควรจะมอบให้ท้องถิ่นทำ พูดแรงๆเลย ผมไม่เห็นด้วยกับการมีผังเมืองอยู่ที่กรมผังเมือง แต่กรมผังเมืองอาจจะมี แต่มีแล้วต้องมาช่วยท้องถิ่น ไม่ใช่มีแล้วไปสนับสนุนอะไรเนี่ย ที่พัทยาเนี่ยเห็นไหม ไอ้ที่ก็มีข่าวกันเลย สร้างตึกบังภูมิทัศน์ อันเมียเขาบอกเลย ห้ามสร้างตึกเกินยอดปราสาทนี่กฎเมือง เพราะฉะนั้นคนที่วางกฎเมืองก็คือประชาชนต้องวางกฎเมือง ผมถามคุณทำได้ไหม นี่คือนวัตกรรมนะ ผมไปที่ปาย ปายตอนนี้เนี่ยแม่น้ำปายถูกคนลุกล้ำ และดีใจมากที่อบต.เวียงเหนือที่ดูแลแม่น้ำปายเนี่ย เขาออกกฎการรักษาแม่น้ำปาย ให้ ประชาชนที่นั่น รักษาแม่น้ำ ไม่ทำการค้าลุกล้ำแม่น้ำ ไม่ทำร้านอาหารลุกล้ำแม่น้ำ โอ้เรื่องมันเยอะ เพราะฉะนั้นอันเมียก็แบ่งโซนเสร็จ ผมยกตัวอย่างเช่น หมู่บ้านจัดสรรจะเข้ามาที่อันเมียเนี่ย เขามีกฎเลย คุณเข้ามาก็ได้ แต่หนึ่งคุณต้องปลูกต้นไม้ เพราะเขาเป็นเมืองสีเขียว เขาเป็น green city เพราะฉะนั้นนวัตกรรมก็คือต้องสร้างอัตลักษณ์ของเมืองให้ได้ หนึ่งต้องปลูกต้นไม้ สองคุณต้องทำสวนสาธารณะ สี่ คุณต้อง สร้างถนนให้ เนี่ยมีสี่ห้าข้อ มินั้นไม่ให้หมู่บ้านจัดสรรเข้ามา ไอ้สิ่งเหล่านี้ก็คือสิ่งที่ผมกำลังจะพูดว่า การเป็นผู้บริหารท้องถิ่นมันยาก มันยาก แต่ถ้าทำได้ มันจะทำกลายเป็นคนเก่ง ผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ และมีความสามารถ นะ เข้าใจนะครับ ผมก็คิดว่าสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ย มันมีเยอะ เวลามันน้อยนะ ก็ น่าจะโอเคนะ ผมก็คิดว่า ต่อนนี้ไปพวกเราในฐานะที่เป็นท้องถิ่นเนี่ย ผมว่าสถานการณ์ตอนนี้ดีมาก ผมเนี่ยประมวลนวัตกรรมท้องถิ่นว่าจะพิมพ์ออกมาบอกส่วนราชการบอก คนทั่วไปว่าท้องถิ่นเป็นความหวัง ที่ผมพูดอย่างนี้ ผมมองว่าถ้าเราสร้างชาติจากท้องถิ่น แต่คนท้องถิ่นต้องเป็นแบบอย่างก่อน ผมนี่ไม่เชื่อนักการเมือง ผิดหวังกับนักการเมือง คนที่เป็นนักการเมืองนั่นแหละคือคนทำลายประชาธิปไตย เสียเอง การปฏิวัติมันไม่เกิดหรอกถ้านักการเมืองดีผมพูดแค่นี้ ไม่มีวันเกิด ถ้าคุณไม่ทะเลาะกัน นักการเมืองทำให้ประชาชนแตกเป็นก๊กเป็นสี ท้องถิ่นอย่าทำ นะคุณอย่าทำนักการเมืองหาประโยชน์จากโครงการต่างๆคุณอย่าทำนักการเมืองไม่รับผิดชอบคุณอย่าทำคุณต้องเป็นแบบอย่างอันนั้นแหละผมคิดว่าเรามายืนอยู่ บนฐานของความเป็นท้องถิ่นแล้วสร้างต้นแบบที่ดี เพราะนวัตกรรมก็คือการสร้างต้นแบบที่ดีๆให้กับท้องถิ่น แล้ววันนั้นแหละคือคำตอบว่าสร้างชาติด้วยฐานท้องถิ่นแบบเยอรมันแบบญี่ปุ่นแบบเกาหลี เขาใช้อย่างนี้ ผมอยากจะฝากไว้ แล้วก็ ด้วยความเคารพว่า ผมเนี่ยอยู่ฝ่ายท้องถิ่นอยู่แล้วที่จะบอกว่าสร้างชาติต้องเริ่มจากท้องถิ่นผมไม่เชื่อจากข้างบนมาบอกโน่นบอก แล้วมันจะทำได้นะ แล้วต่อไปเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราเข้มแข็งแบบที่ผมพูดเนี่ย นักการเมืองต้องมาจากท้องถิ่น คุณรู้ไหม ประธานาธิบดีอินโดนีเซียที่ได้ใหม่คือใคร ตอบโจทย์ได้เลย มาจากคนท้องถิ่น มาจากผู้บริหารจาการ์ตามาจากผู้บริหารเมือง แล้วคุณรู้ไหมผู้บริหารเมืองจีน ประธานาธิบดีจีนมาจากไหนก็มาจากคนท้องถิ่น ว่าถ้าสร้างคนท้องถิ่นไม่มีประสบการณ์ ให้ไปบริหารประเทศผมเชื่ออย่างนั้น แต่ผมไม่เชื่อว่าผู้บริหาร ประเทศ หล่นตุ๊บมาจากไหนก็ไม่รู้ แล้วมาเป็นนายกเป็นผู้นำประเทศผมไม่เชื่อ นี่คือความคิดอาจารย์นะไม่ต้องเห็นด้วยกับอาจารย์หรอกนะก็คงได้ประโยชน์ไหมขอบคุณนะครับมีคำถามไหมมีคำถามไหมอะไรอึดอัดอยากถามมีไหม มีอาว่าเลย มันไม่ตายหรอก ถ้าตายนายกตาย ไม่ตาย ไม่ตาย แต่เขาต้องพยายาม ต้องใช้เวลา เขาถามผมว่านาผู้ เขาสำรวจ อันนี้เป็นเรื่องการทำงานท้องถิ่นนะ การทำงานท้องถิ่นนี่ต้องรู้ว่าชาวบ้านเนี่ย เป็นโรคอะไรที่ไหน ถูกไหม นี่คือคนรู้จริงนะ หมู่นั้นเป็นโรคนั้น หมู่นี้เป็นโรคนี้ ผมว่าดี แต่ก็ถามว่า สองพัน แล้วตายหมดทั้ง สองพัน ไหมเวลาทำ ไม่ใช่ ถ้าทำให้ เขาอาจจะพูดเล่นนะ ถ้าเมื่อไหร่นายกทำให้คนตายจากคอพอกมากขึ้น นายกอยู่ไม่ได้ การปกครองท้องถิ่นอยู่ไม่ได้ เขาไม่เลือกคุณหรอก แต่ที่นาผู้ผมชมเขาทำสถิติเลยว่าจาก สองพัน ลดเหลือปีนี้ลดเหลือ ห้าร้อย แต่มันไม่ใช่ทำทีเดียวได้หมดนะ ที่จังหวัดตรังนะ นายกกิจเนี่ย แก วิเคราะห์